แม่เยาวเรศนะครับโตนาคถือดอกกุหลาบพนมมือนะครับตั้งนโมสามจบพร้อมกันนะครับน้โมตัสสะภควาโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะน้โมตัสสะภควาโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะน้โมตัสสะภควาโต อรหัตตสัมมาสัมพุทธสะนะมัทหูอิมิทสังมหานธิยาอธิวัฒนานงสุรักขันตานังสัพพะเทวานังอิมินาสักการณนะสัพพะเทเว ปูเชมะข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมบูชาเจ้าแม่นาทีท้าวสีทันดรแม่ย่านางเรือและเทพพยดาทั้งหลายเทสิงสถิตอยู่น้ำบริเวณปากอ่าวแห่งนี้ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ด้วยข้าพระเจ้าทั้งหลายจะได้ประกอบกุศลกิจเกตุเทศสนกุศลให้แก่คุณแม่เยาวเรศโตนาคผู้วัยชนณนะบัตรนี้จะได้ประกอบพิธีลอยอัฐิและอังคาร ของคุณแม่เยาวเรศโตนาคผู้วายชนขอเจ้าแม่นาทีเทาวสีทันดรแม่ย่านางเรือและเทพย,ยดาทั้งหลายได้โปรดคุ้มครองรักษาอัฐิและอังคารของคุณแม่เยาวเรศโตนาคผู้วายชน และขอได้โปรดอนุโมทนาดลบันดาลให้ดวงวิญญาณของคุณแม่เยาวเรศโตนาคผู้วายชนจงไปสู่สุคติในสัมปรายภพประสบสุขในทิพยาวิมานชั่วนิรนิรันการเทิน Sad.